สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิวของใหม่นะคะ ที่ได้ในวันนี้ก็ทั้งหมดเลยเนาะไปดูกันเลย ถ้าคลิปนี้นะคะ ไม่ดียังไงหรือผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยจริงๆนะ บ๊ายบายอ้อลืมบอกไปนะคะณตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพนะคะ ซึ่งแปลว่านั่นเป็นของใหม่จากกรุงเทพนั่นเอง ซึ่งก็จะตัดต่อไปไหน อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจนะคะ มันเป็นแค่ใบซิลเวเนีย อันนี้ก็จะเป็น lps 2ตัวค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้มันน่ารักมากๆเลย แล้วก็อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นขนมปัง เป็นดังโงะแล้วก็น้ำแข็งใสครีมพับ พิซซ่า ช็อตเค้ก ซุป แล้วก็ทาโกยากิ อันนี้เป็นโดรายากิ แล้วก็จะมีเท่านี้แหละ อันนี้ก็ถ้าเสียงแทรกก็ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าสองคนนี้เขาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าก็จะมีเป็นพวกกล้วย เป็นขนมปัง อันนี้ก็จะเป็นที่ทำพวกแพนเค้ก แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ค่ะ เป็นแพนเค้กกระต่าย อะไรไม่รู้ แล้วก็เป็นกาแฟกับชุดอาหาร แล้วก็เป็นชุดอาหารอีกชุดหนึ่งค่ะ เหมือนกันเลย ก็สำหรับอันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยเนาะ เพราะว่าไม่ค่อยมีอะไรรีวิวนะคะ ก็แกะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาลงให้ใหม่นะ ก็ตามภาพที่เห็นเลยค่ะว่าของแต่ละอย่างมีอะไรบ้างนะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ได้เวลากินอาหารแล้ว กินอาหารกันเถอะ โอ้ มีครัวซองด้วย อู้บานาน่า อู้ขนมปัง ลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย จะกินให้เละเลยงำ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 เออ